มาเดินตลาดทุ่งเจริญกันจาของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ตลาดนี้ตั้งอยู่แถวร้อยเอ็ดพลาซ่านะคะ ใกล้มูลนิธินะคะ เราเอารถไปจอดเห็นคุณยายไหมเนี่ยน่าสงสารแกจัง เออ แกมาขาย ผัก งูเงี้ยวนะคะ เราไม่ได้อุดหนุนนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำกับข้าวกินนะคะ เข้ามาข้างในก็ เอารถไปจอดเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้ามาในตลาดโอ้โห มอเตอร์ไซค์เพียบเลย ที่จอดรถเขามีอ้อมตลาดนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นที่จอดเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะ เราก็เข้าไปเลยตลาดทุ่งเจริญเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ฝั่งแถววัดใกล้วัดบุรพา แล้วก็ใกล้ร้อยเอ็ดพลาซ่านะคะ ไม่ใช่ตลาด ใหญ่ของร้อยเอ็ดนะคะ ตลาดใหญ่จะอีกตัวหนึ่งอีกอีกตลาดหนึ่งอันนี้เป็นตลาด เฉพาะกลุ่มที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ มีอาคารหนึ่งมีอาคารเดียวค่ะ ตัวนี้เขาจะขายจุดเด่นของเขานะคะ เขาจะขายตั้งแต่ตีห้ายันสี่ทุ่มก็คือไปถึงตลาดไหนกันเลยทีเดียวค่ะ ตลาดเช้าก็จะวายช่วงประมาณก่อนเที่ยงนะคะ ช่วงบ่าย ตลาดเย็นก็จะมาเริ่มบ่ายสองนะคะ ตลาดเย็นจะเป็นกับข้าวอย่างเดียวเลยกับเสื้อผ้านิดๆหน่อยๆแต่ตลาดเช้าก็จะเป็นผสมนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าด้วย มี gift shop ด้วย มีอาหารสด อาหารคาว อาหารแห้ง แล้วก็อาหารสำเร็จรูปปรุงสุกนะคะ คนส่วนใหญ่เข้ามาในเมืองค่ะ ก็จะ มาจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าคนทำงานในเมืองเยอะ ก็จะมาซื้อกับข้าวไปไว้กินตอนเช้าหรือตอนเที่ยงนะคะ ของทุกๆวัน แต่ตลาดไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ สเปะสปะนิดนึงค่ะ ของสด ของสดก็ใกล้อาหารกินเสื้อผ้าก็มาใกล้มันไม่ได้จัดระเบียบก็สงสัยน่าจะพื้นที่ไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยจะจัดระเบียบยากนิดนึง วันนี้เราก็มาช้อปปิ้งอีกหนึ่งวันนะคะ เราได้ข้าวจี่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก้อนละห้าบาทข้าวจี่ก็บอกว่ามีรสหวานแล้วก็รสเค็มนะคะ แล้วก็ได้ เอ่อป่นปลาทูมาถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ ขนมจีน ขนมจีนแล้วก็แจ่วแล้วก็ปลาทอด แล้วก็ เป็นส้มเขียวหวานทองเขาก็มีขายนะ อันนี้คือการขายเสื้อผ้า ในตลาดสดอาจจะแบ่งโซนไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคน เดินก็ต้องเดิน ไปเรื่อยๆหาเอาละกันสำหรับคนไม่เคยมาตลาดนี้ก็อาจจะงงๆหน่อย แต่ถ้าคนในพื้นที่เขาก็จะชินในการเดินตลาดว่าจุดไหนที่เขาต้องการที่จะซื้อนะคะ หรือจุดไหนที่เขาจะไม่เดินเขาก็จะไม่เดินนะคะ ร้านแต่ละร้านก็อร่อยนะ ร้านนี้ก็อร่อยคนมุงเยอะค่ะ น่าทานทุกร้านนะคะ แต่เราก็จะไปเลือกอีกร้านหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะอร่อยมาก ซื้อมาจริงๆก็ อร่อยจริงๆนะ อันนี้เราขอชมตลาดนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปชมร้านที่เราซื้อร้านสุดท้ายนะคะ สวยงามมาก ของขายของสดปนไปเลยจ้า แล้วแต่คนจะเดินนะคะ ตลาดนี้ ตอนเย็นน่ะจับส่วนใหญ่จะเป็นพวกของกินเยอะนี่ร้านนี้เราซื้อร้านนี้ อันนี้ฝั่งขวามือสุดนะสองตัวนะห้าก็คือ ห้าสิบบาทได้สองอย่าง อันนี้ชิ้นละยี่สิบห้า อันนี้ชิ้นสามห้า ปลา ปลาสลิดเออกำลังคิดชื่อคิดไม่ออกปลาสลิดเออสามห้าตัวละสามห้านะคะแจ่วนี่เขาก็อร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูผลไม้บ้างค่ะผลไม้ตัวไหนน่ากิน เราก็จะซื้อซื้อไปฝากลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ได้ซื้อไปทานเองเยอะนะ เพราะว่าเราซื้อไปเยอะคือซื้อไปฝากเขาด้วย หวังออเดอร์ เราเป็นคนขายของเราก็ต้องหวังบ้างใช่ไหม เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ อันนี้เราก็ได้ส้มเขียวหวานมาโลหนึ่ง เขาขายโลละห้าสิบ อร่อยอยู่นะ หวานอยู่นะ ลองชิมดูแล้ว อืม หอมกระเทียมเขาก็มีขายนะคะ น่าทานทุกร้านจ้า มาดูขนมจีนบ้าง วันนี้เราใช้บริการร้านนี้นะคะ ขนมจีน เราซื้อปลาสามถุง ถุงละยี่สิบ แล้วก็บอกให้เขาผสมไปเลย แล้วก็เอาน้ำยากะทิมาสอง น้ำยาป่ามาหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดินทางกลับแล้วค่ะทุกคน ไปทำงานต่อนะจ้าช่วงเช้าๆ ใครผ่านมาร้อยเอ็ดอย่าลืมแวะมาอุดหนุน ตลาดทุ่งเจริญของร้อยเอ็ดได้นะคะ เขาเปิดตลอด เหมือนตลอดเวลานั่นแหละ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า